ครับก็ ตอนนี้ก็ พามาดูการกรอกน้ำใบยะนางนะครับ นี่นะครับ น้ำใบยะนาง นะครับ ครับก็ กรอกเพื่อจำหน่ายนะครับในชุมชน กรอกไปเรื่อยๆครับกรอกไปเรื่อยๆ น้ำนี้ใช้น้ำอะไรครับย่าสาย
น้ำถัง
น้ำถังนะครับไม่ใช่น้ำ
ไม่ใช่น้ำฝน
ฝนนะครับ
น้ำถังสะอาด
ครับ
โรงงานนี้สะอาด น้ำถัง
ครับก็ สำหรับน้ำใบยะนางก็ขวดละ10 บาทนะครับขวดละ10 บาท ก็ที่ บ้านของเรานะครับสวนของเรามีจำหน่าย ตลอดทั้งปี นะครับ กรอกเสร็จเราก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับ
แช่ถังน้ำแข็ง
แช่ถังน้ำแข็งนั่นแหละครับ นะครับก็มีให้ ผู้ที่ต้องการนะครับตลอดทั้งปี นะครับ ก็รอบนี้น่าจะอยู่ประมาณ20 ขวด
30
นะครับ 20-30 ขวด
มีคนก็30ไม่เสียอยู่ได้นาน
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้กับทุกท่านนะครับนี่ครับ น้ำใบยะนางทำเงินสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม ซึ่งคนในชุมชน นะครับในพื้นที่ ของเรานะครับก็ สำหรับที่จะแกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้
แกงบอน
แกงบอนนะครับหรือจะ
แกงเห็ด
แกงเห็ดต่างๆนะครับที่จะนำไปประกอบอาหารนะครับ
เดี๋ยวนี้เขา
ก็
จะดู
มาติดต่อที่ เรานะครับคนละ3 ขวดคนละ2 ขวดคนละ1 ขวดนะครับ ก็มีให้
เอาไปกิน
สะดวกสบายนะครับเอาไปทำประกอบอาหารก็สะดวกสบายไม่ต้อง
หนึ่งเอาไปกิน
นะครับไม่ต้อง ไปหาทำเอง นะครับ10 บาทก็คือเอาไปประกอบอาหารได้เลย นะครับก็เราก็ทำไว้ใส่ขวด เพื่อให้เกิดความสะดวกสบาย นะครับ น้ำใบยะนางนี้แช่นานไหมครับย่าสาย
ไม่ได้2 อาทิตย์3 อาทิตย์
ก็อยู่ได้ประมาณ20 กว่าวัน
อ่ะ
นะครับ
ไม่เสีย
ไม่เสีย แต่เราก็แช่เย็นให้ตลอด
ใช่
นะครับเราแช่เย็นให้ตลอดนะครับ ไม่เกี่ยวกับฤดู
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะครับเคยเก็บสุดนานกี่วัน
สดๆก็บางทีมันเอามา เจอกันก็เป็นอาทิตย์มาปั่นมาแช่ล้างแล้วก็แช่ตู้เย็น ไว้แล้วก็มาปั่น
ก็แสดงว่าคือยังไม่เคยเก็บนาน
ไม่เก็บนานมีครั้งเดียว
แต่ว่าถ้า
ดังนั้นก็มาถึงก็มาเก็บมาล้างปั่นเลย
หมายถึงว่าที่ทำเสร็จแล้ว ที่แช่ขวดเก็บนานกี่อาทิตย์
2 อาทิตย์3 อาทิตย์ได้
ไม่เสียเนาะ
ไม่เสียยังไม่มีเสีย
ก็เป็นแล้วแต่ฤดูกาล
นะ
ไม่เกี่ยวฤดูกาล อยู่ได้เพราะเราอยู่ในความเย็นตลอด
อยู่ได้ เราอยู่ในถังน้ำแข็งตลอด
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจ นะครับ EP นี้ก็ น้ำใบย่านางสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม นะครับ
เดี๋ยวทำเสร็จลูกค้าก็มาอีก <laughs>
จริงๆเมื่อวานนี้ มีลูกค้ามาถามนะครับแล้วก็ คือเมื่อวานนี้เราไม่สะดวกนะครับก็คือเราติด
จ้า10 บาทยาย ลูกค้าก็ตามมา
ผ่านไปผ่านมาก็มีคนถามแล้วนะครับ
<laughs>
คือบางคนเขาก็ไม่รู้นะครับบางคนเขาก็ไม่ได้รู้ อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ได้ลงสื่อโซเชียล ผ่านชุมชนผ่านอะไรนะครับอันนี้เป็นปากต่อปากใช่ไหม
ใช่
แต่เป็นปากต่อปากนะครับเป็นคนที่เขาบอกต่อกันมา ซึ่ง ก็
7 หมู่บ้านเนี่ยเอามาซื้อหมดนี่แหละ
นะครับในพื้นที่ตำบล
มีงานยิ่งขายดีมีงานถ้ามีงานในวัด
มี7 หมู่บ้าน นะครับก็
มาซื้อไปแกงหน่อไม้แกงบอน ขายได้ตลอด
ก็ไม่ควรมองข้ามนะครับใบยานาง
เราทำข้นด้วยเนี่ย ของในเมืองเนี่ยก็ทำใส10 บาทของเขามันข้น
อ๋อ
ขวดมันบางทีก็แกงได้2 ที มันข้นของเขาจะใสเงี้ยว
ของเขาใบ ยานางมันน้อย น้ำใสแค่เขียวๆเฉยๆ
น้ำใส เนี่ยของเราดูดิเขียว เขียวมากเลย
โอเค
ของยายหมวย10 บาทยายน้อยก็รีบใส่ถุง นั่นเขาก็เข้าขั้นขายด้วยกัน ของเขาก็10 บาทเหมือนกัน
กะละมังหนึ่งตอนนี้ขวดที่15นะครับ ขวดที่15เพราะฉะนั้นน่าจะเกิน40ขวด นะครับยังเหลืออยู่นะครับขวดที่15น่าจะเกิน40ขวดนะครับ น่าจะเกิน40ขวด ก็ ไม่ควรมองข้ามนะครับ อีกอย่างหนึ่ง ก็เราเอามาเนี่ยเรามา คัดใบ1เนาะคัดใบ2ล้างอย่างสะอาด
สะอาดสาน้ำใส่น้ำ
นะครับล้างน้ำจนสะอาดนะครับแต่
มาปั่น
แล้วก็มาปั่นแล้วก็มากรองนะครับพอมากรองก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ
กรองเสร็จแล้ว
กรองเสร็จแล้วก็จะได้ เฉพาะน้ำนะครับเพราะว่ากากของเรากรองออกแล้วนะครับเพราะนั้นจะเหลือ
กากเอาทิ้ง
กากกับเนื้อของย่านางก็จะออกเหลือเฉพาะน้ำเท่านั้นนะครับ
ทิ้งได้เลย
เพราะฉะนั้น10 บาทก็ค่อนข้างที่จะ <laughs> คุ้มค่ากับผู้บริโภคนะครับ10 บาทของเราเขียวปื๋อ
เดี๋ยว
นะครับไม่จางเหมือนคน
ขาวข้น
กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายในตัวเมืองใหญ่ๆนะครับหัวเมืองใหญ่ๆ นะครับเพราะฉะนั้นของเรานี่ค่อนข้างที่จะ คุณภาพของยานะครับก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะกว่าในเมืองอยู่แล้วนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจ นะครับ17 ขวดแล้วนะครับตอนนี้
ได้20เนาะ
ก็ประมาณ20แล้ว ประมาณ20อันนี้ขวดที่18
20 กว่า
ขวดที่19ขวดที่19นะครับ20ตีไปกลมๆกระมังละ20ขวดนะครับก็ ไม่ต้องมาขายหมดหรอกครับขายหมดอยู่แล้ว ไม่มีเหลือ ก็40ขวดก็400 บาทก็ถือว่า
คนเขาบางคนเขาก็ซื้อไปขายไอ้คนเอามาวางก็ไปขายเป็นกัน
ฮะ
ก็เอาไป5 ขวด
ซื้อไปขายต่อ
ซื้อไปขาย นี่ก็เป็นน้ำเลยตอนตะกี้เอาทิ้งเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเอาทิ้ง เนี่ย น้ำเขียวจะอยู่ในนี้ สีเขียวๆนี่เห็นไหม เขียว ฟองมันยาง
เก็บหมด
เก็บหมดไม่ต้องทิ้งนี่น้ำเขียวๆ
โอเค นะครับก็ประมาณ รวมๆแล้วก็ประมาณ40ขวดนะครับ ประมาณ40ขวด
เนาะ ข้น
เนี่ยครับสีเข้มข้น
เขียว ใครไม่ซื้อก็ว่า ไปติมาแพงอะเนาะ
มีคนติว่าแพงไหม
ไม่
ไม่มีเขารู้อยู่แล้ว
มีแต่ว่า เขียวดีเนาะโอ้ยข้นดีเนาะว่ะ
มีแต่บอกว่าได้เยอะ
เป็นว่าใส่แป้งเลย <laughs> เนี่ยเป็นเหนียวเหนียวที่ว่าเองใส่แป้ง เองทำข้นไหมเนาะ แต่ว่าใส่แป้งนะ
อ่ะครับ
เขียวเขียวอ่อนสวย
ก็ฝากเป็นกำลังใจ นะครับก็2ถังนี้ก็ประมาณ40ขวดนะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนทุกท่านนะครับ น้ำใบยะนางสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโมปลูกเองกินเองขายเองกำหนดราคาเองมีความสุขเอง นะครับไม่ควรมองข้ามนะครับน้ำใบยะนางขวดละ10 บาทเข้มๆจุกๆเนื้อยาเต็มๆนะครับนี่นะครับคัดสรรโดยคุณ ย่าสายของเรานะครับ ก็ EP นี้ฝากเป็นกำลังใจทุกท่าน ที่ไหน นะครับมีใบยะนางก็ หรือว่ามีเทคนิคดีๆต่างๆ อะไรก็ ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะครับ ทักทายคุยกันนะครับ โดยสร้างสรรค์ นะครับ เพราะว่าสื่อช่องของ สวนย่าสายก็นำเสนอเป็นแบบบ้านๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน นะครับ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์ เข้ามานะครับ ลากันไปแล้วนะครับสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม1ไร่พอเพียงให้อะไรมากกว่าที่คิด กินเองปลูกเองกำหนดราคาเองมีความสุขเอง สวัสดีครับ